เข้าใจหรือไม่ ไอ้พวกที่อ้าปากคุณยังได้ยินคำว่าเตรียมแล้วเข้าใจหรือไม่ อ่ะ เกาะองค์ หนึ่ง สอง สาม เกาะองค์ พระสงฆ์จอม ดัง พร้อมกัน อุโบสถ พร้อมกัน ทศสกัดดิ ขวานะ ชื่อนี้ ขวา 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 ชื่อทศสกัด พร้อมกัน เฮ้ย อะไรสูงไปสิ เอาใหม่ เอาใหม่ ถึงจะถูกต้อง เอาใหม่ ชมทั่วใหม่ ชมทั่ว ทุกคน หนึ่ง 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 สอง สาม ชมทั่ว สะ วันอรุณ อรุณ เป็น สูงนิดนึง เพียง อะไร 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 ดุจเทวัญหน่อยสิ ดุจเทวัญ สะ พร้อมกัน
นักเรียนคะ ตอนเอื้อนจะมีปัญหานิดนึง แม่นั่งฟังอยู่เนี่ย กลอนเนี่ยก็เอื้อนได้ ใครที่คิดว่าเอื้อนตัวโน้ตแม่น นำเลย นำเลย นำดังเลย พอมันจะตกก็ช้อนขึ้นไปอีกเงี้ย แล้วคนอื่นก็จะได้เอง
ก่อน ไหวไหม